สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจทุกท่านนะครับ ผมเทลเซล่าไฟซูลูบราโวกิโลวันนี้จะมาทำการรีวิวหรือทดสอบเครื่องวิทยุสื่อสารนะครับ ยี่ห้อ YAESU นะครับ รุ่น FT-2908 นะครับผม ว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูกันนะครับ วันนี้ เป็นเครื่องของลูกค้าที่ให้ทดสอบก่อนที่จะส่งมอบนะครับผม แรกเลยเดี๋ยวเรามาวัดกำลังส่งกันก่อนนะครับผม ว่ากำลังส่งเป็นเช่นไรเริ่มตั้งแต่โลหนึ่งนะครับ โดยใช้ เครื่องวัด ตัวนี้นะครับผม เป็นแบบเข็มไขว้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งโลก่อนนะครับโลหนึ่ง ครับโลหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ5วัตต์นะครับ ต่อไปจะเป็นโลสองนะครับโลสอง นะครับอยู่ประมาณ 19 วัตต์นะครับผมอยู่ประมาณ19 วัตต์ ไปที่โล3บ้างนะครับ โล3นะครับโล3ได้ต้องปรับ อันนี้ขึ้นมาที่สเกล200 วัตต์นะครับ โล3อยู่ที่60 วัตต์นะครับโล3อยู่ที่60 วัตต์ส่วน high นะครับ นี่นะครับเข็มตีขึ้นไปอยู่120 วัตต์นะครับ120 วัตต์เต็มๆนะครับผม ดูอัตราการกินกระแสที่กำลังส่งไฮนะครับ ก็กินอยู่ประมาณเกือบๆ15 แอมป์นะครับผมตัวนี้ ถือว่าเป็นเครื่องวิทยุสื่อสารที่มีกำลังส่งสูงที่สุดในขณะนี้นะครับสำหรับ YAESU FT-2908 นี่นะครับดูรูปทรงนะครับรูปทรงก็ ตัวใหญ่นิดนึงนะฮะ ซิงค์ใหญ่ระบายความร้อนได้ดีนะครับ โอเคครับผมก็ขอจบการรีวิวทดสอบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ